แล้วก็ประหยัดเนี่ย อาหารไทยนะคะ มีศิลปะในการทำตั้งแต่เริ่มวางใบตองเลยค่ะ ต้องคิดนะคะว่าจะวางแบบไหน
ตั้ง
วางสั้นวางยาว นะจัดสรรใบตองให้มันเหมาะสม แล้วก็ใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด นี่ทาน้ำมันที่ใบตองเสร็จก็วางถั่วลงไป 4-5 เมตร แล้วก็ วางข้าวเหนียวลงไปแล้วเราก็กล้วยวางลงไปจะความยังไงก็แล้วแต่ความถนัด
ของเราฟังกล้วย
เอาข้าวเหนียวโปะเข้าไป
เกลี่ยให้ทั่วให้มิดซี เกลี่ยให้มิดจิ้มให้ทั่วจิ้มทั่ว
ห นึ่งกีบนี่เราก็จะใช้ถั่วดำประมาณ10 เมล็ด
แล้วเธอแต่งให้ยาวแต่งให้รี
เนี่ย
แต่งข้าวเหนียวให้รีหน่อย
ข้าวเหนียวก็ทำให้มันรีๆให้มันแคบแคบเพราะอ้วนไม่ได้อ้วนเราจะห่อยากเพราะใบตองสั้น แล้วบีบเล็กน้อย พับใบตองขึ้นมา กึบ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 นี่หัดใหม่นะคะนี่มือใหม่หัดห่อ มือใหม่หัดห่อนี่
แล้วก็กดนิ้วเข้าไปตรงนั้น
แล้วก็กดนิ้วเข้าไปตึ๊บ1 นิ้ว2 นิ้วพับมาครบพับปุ๊บนี่จะขึ้นแล้วเรียกว่าอะไรนมตั้งนมตั้งกดไปพับไป
อย่ากดลึกอย่ากดลึกกดมิน
โอเคปึ๊บ นี่สวยไหมสวยไหม